แม่เห็นกะไหล่แบบนี้จะเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยก็จบ
ไม่แท้
จบไปทางโน้น
โหกะไหล่แบบนี้ต้องมี 80,000 นะครับ
เหนื่อยหน่อยครับอาจารย์ทุกวันพุธ
ฮะไม่ได้หรอกครับผมให้วันหนึ่งอะผมจะไม่อะไรเลยอะมาเลยมาให้เต็มที่เลย
สนามเข้าดีไหม
สนามบอล นะครับ ดีครับ
Okay.
ไม่ดีอย่างเดียวผมไปเตะแล้วผมเจ็บไหมนะ
ได้มั้งครับ
เอา
เนาะ
มาผมอ่านบินก่อน
ได้ไหม ครับ
เอาบินมานี่
อันเนื้อ
เอาบิลให้อาเลยแล้วกันจบ
อันนี้เนื้อบน10 องค์
เนื้อบนแค่ไหนครับ
ตัวนี้10 องค์เนื้อบน
10 องค์เนื้อบนอ่ะโอเคต่อไปครับ
น่าจะเป็นนี่คือแพรจัดเรียงกันเสียนแพรกล่องเดิมวาระแพรวาระกล่อง
อ่ะนี่ อันนี้
โอเค
เดิม
อ่ะ
อ่า
อันนี้10 องค์มีตะกรุดทุกองค์
แล้วถ้าไม่รวมบินให้ผมมาครับ
ข้างหลังครับ
ยอด
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
63,000 เลย
ครับ
เบอร์เท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้มี
พ่อนาฏ4 องค์อ๋อพ่อนาฏปีอะไรนะ
ปี223 องค์24 องค์หนึ่ง
อันนี้ไม่แพงอันนี้หลักร้อยอันนี้น่าจะไม่ได้
อันไหนเดี๋ยวอาจารย์ลดลงได้
ได้
พอมาแล้วไม่ให้เสียเวลา
ส่วน อันนี้อะไรเอ่ยพอผาง
พ่อผังก็จะ เอ๊ะผมหยิบพ่อผังอยู่นู่นแล้ว
ของชอบ
เรียกคิวดิ ผมตั้งราคาไปแบบว่า
อ๋อแต่พ่อผางอันนี้มันไม่
มีอยู่2 องค์ที่ไม่ใช่2 องค์มี24กับ25นอกนั้น12 12 4 องค์
พอเที่ยง
พอเที่ยง พอเที่ยงครับมีรุ่นหนึ่งกับปี22 อาจารย์
10,000 กว่าบาทของพี่อะไร 19,000เหรอ
ดูความคมความอะไรก่อน
อันนี้น่าจะไม่แท้
มีอันไหนมีโอกาส
ฮะ
ไม่
น่าจะ
ดีไม่ดีอันไหนไม่ดีอาจารย์คืนเลยครับ
ไม่เป็นไรอันนี้เขี่ยทิ้งเลย
ครับ
อันไหนไม่ดีเขี่ย
น่าจะไม่
เพราะพ่อผมเขาก็ไม่ขาดเหมือนกัน
อันนั้นอาจจะดีแต่ว่ามันปี 22
ผมไม่ได้เอามานี่หว่า แล้วก่อนนะ
พอเที่ยงเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าส่งมาประกัน
ได้ครับโอเคครับ
อย่างนั้นน่ะอย่างนั้นอาจารย์นั้นเนี่ย
ครับ
คัดขาย
อาจารย์จะดูอะไรต่ออาจารย์เรียกได้พวกที่ต้องดูอ่ะ
ผมขีดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะกดบัญชีถูก
ได้ครับ
ใช่ใช่
อันนี้กี่องค์ครับ
สวยอะสวยหน้าตาสวย
4 องค์ 5,000 จะรอดไหมเอาเกือบรอดแล้วกันอ่ะไม่เป็นไรค่อยลดปูหนูที่ไหนครับ
คุณหนู
ปูหนู4 องค์
แต่อันเนี้ยผม
อ๋อ
ต้องเอามาให้พี่ดูผมขำมากเลย แต่มันสึกมากเลย
ดีนะ
อันนี้น่าจะยังไม่โอเคครับ
ครับ
จบ
ครับ
ปูหนูไม่เป็นไร
เก็บให้
ปูหนู อันไหนต่อ
ปูไข่อยู่ไหนครับ
ภูไข่
โอไข่มี3 องค์
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวช่วยหน้าผมเอาคอยาวมาให้
ปูไข่ 2,500
แค่นี้เอาคอสั้นมาลองเดินก่อน
โอเคเอาได้ มีอะไรอีกฮะ
อาจารย์ดูตามนั้นเลือกได้เลยเรียก
โอเค ยอดขุนพล
ยอดขุนพล
ยอดขุนพลกับพ่อเล็กท่าดินแดง
เอาได้โอเคไม่เป็นไรปู่อินไม่บดอยู่ไหนฮะ
<laughs> นี่ครับ อาจารย์ลองดู
แม่เห็นกะไหล่แบบนี้จะเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยก็จบ
ไม่แท้
จบเคลียร์ไปทางโน้น
โหกะไหล่แบบนี้ต้องมี 80,000 นะครับ
<laughs> นี่อะไรวะ
ปู่ยิ้มงอน้ำอ้อย
นี่8 องค์
น่าจะเหมือนกันหมดเลยมั้ง
ใหญ่สี่ใหญ่สี่กลางหนึ่งเล็กสาม
อันนี้เอามาคราวหน้านะ คราวนี้ยังมึนอยู่
ยังมือ
เดี๋ยวเอามาคราวหน้าได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อน
คราวหน้ามา
จะได้จำไว้ขอบคุณมากพี่
อ่ะแล้วติดไว้ป้าติดไว้ในกระเป๋าได้ไม่ต้องเอาออกได้ไหม
ปู่อ้นเนื้อแร่ปู่อุ่นเนื้อแร่
อ๋อ เนื้อแร่ภูมิชะแง5 องค์
อ่ะป้าอันนี้เก็บให้เรียบร้อยเพราะงวดหน้าได้เอามาได้ไม่ลืม
อ๋อนี่แน่นอนได้แน่นอน เจ้าคุณนอ
เจ้าคุณนอ
เจ้าคุณนอปี 13
ถ้าเกิดเป็นคอยาวพี่ให้เท่าไหร่ครับ
เจ้าคุณนอปี 14แยกมาให้ชัดเจน
อ๋อนี่ 13 อันนี้14อันไหนทันไม่ทันนะ
อันนี้ยันนูนทันครับอันนี้ยันจมลึกไม่ทันแต่ว่าใช้เนื้อผงของรุ่นนี้ทำ
อ๋อ อ๋อโอเค
อันนี้ทัน อันนี้ทันตัว
อันนี้ไม่ทัน
อันนี้ไม่ทันตัวแต่ดูราคา
โอเค รู้เรื่องไม่ใช่ปัญหาครับ
ทันกับไม่ทันต่างกันเยอะ
เพราะขอม
พ่อขอม สายลุง สายลุงปี05ส่วนใหญ่ปี05ทั้งนั้น
ครับ
มันมียันแถวเดียวยันสองแถวอันนี้20
อันนั้น
องค์เนื้อดินราคาย่อมเยาวพอดีได้มาไม่แพง
โอเค อันนั้นนะ
อันนี้
พระนาคเรียบร้อยแล้ว
หลวงพ่อนาค
เดี๋ยววางไว้ก่อนเพราะหน้ากับบูผางนะวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พระนาค ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมดมเช็ครายการนะฮะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้พ่อแพรโลหะเฮ้ย
แพโลหะ
โอเค
สวยนะและราคาไม่แพงด้วย ปี 25ปี25
โอเค โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตามบินนะ
ครับ
พ่อแพรเนื้อบน
ครับ แต่เนื้อบน
พ่อแพรเนื้อบนโอเคพ่อแพรกองเรียบร้อย พ่อแพรตะกรุด
นี่ครับ ตะกรุด
โอเค พ่อขอมสายลุง
ก็ของสายลุงเมื่อกี้
สายลุงน่ะนั่นน่ะ
พ่อขอมเนื้อดิน
ของเนื้อดิน
เจ้าคุณนอ13เจ้าคุณนอ14พ่ออุ่นเนื้อแร่ ปู่ยิ้มไม่ได้เอาพ่อนาฏไม่ได้เอาปู่ไข่ โอเค ปู่หนูไม่ได้เอาปู่ทวด08
เนื้อไม่ฮะเนื้อไม่ได้
พ่อผางไม่ได้เอาพ่อเที่ยงไม่ได้เอายอดธงยอดธงยอดธง
ยอดธงกับนี่สององค์เอง
อั นนี้พ่อขอมเนื้อดินใช่ไหมยอดธง พ่อแพรโลหะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอเค จบ
จบอันนี้ที่ว่าเดี๋ยวดู
อ่ะดีดบิน
เหนื่อยหน่อยครับอาจารย์ทุกวันพุธ
ฮะไม่ได้หรอกครับผมให้วันหนึ่งอะผมจะไม่อะไรเลยอะมาเลยมาให้เต็มที่เลย ผมให้วันหนึ่งอะมาได้เลยครับเพราะ ผมสบายใจไง แต่ถ้าเกิดเป็นวันอื่นผมไปข้างนอกแล้วเงี้ย
เราจะได้มีอิสระไปนู่นไปนี่
แล้วมาปุ๊บไปหาแม่เงี้ย คนมาหาผมก็อยู่กับแม่ผมไม่ได้แล้ว
ธุระมาแล้ว ครับ
อาจารย์สนามคนเข้าดีไหม
ครับ ไหนฮะ
สนามคนเข้า
สนามบอล สนามบอลเนี่ยครับ
เข้าดีไหม
ดีครับ มันถูกกว่าเขาอะใครเขามา
ถูกแล้ว
ผมเน่าแล้วผมคือให้เด็กๆมาได้เตะบอล
ทั้งถูกทั้งใหม่
ครับ ไม่ดีอย่างเดียวผมไปเตะแล้วผมเจ็บไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาบอกยอด
ยอด ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย
อย่ จะดูนี่ดูนี่ดูนี่นิด
เดี๋ยวนะ 34,000เอาเงี้ยผมไม่ได้งานงี้นะตรงเนี้ยรวมให้ผมอะมันอาจจะดูถูกไปผมไม่ได้ต่อนี่นะ
อ่ะ
35,000ได้ไหม คือไอ้ยอดตรงเนี้ยถ้าผมต่อให้เหลือ30,000ได้ไหมเนี่ยผมก็ไปบวกนี้ถูกไหมฮะแต่ยังผมไม่ได้ต่อเลย กดมายังไม่ได้ต่อเลยถ้า35,000ได้ก็ขอบคุณครับ
ขอสัก6แล้วกันเอานิดเดียว
36,000อนุมัติ